วันหยุดครอบครัวต้องมีแต่ความสนุกผ่อนคลายใช้ชีวิตที่ดีในการทำความรู้จักกันแต่ไม่กดกันนิดหน่อยนะเดฟไม่เอานะกดด้ามมาเป็นชื่อต้นของฉันเลยนะฉันคือราชาของโลกนี่้าวเย่ yeah! เอาซีเรียสเหรอเราจะได้ไปกินข้ากับกัปตังนงั้นเหรอไม่ฉันคนเดียวพวกเธออยู่ที่นี่ฉันต้อง <Yeah! S 1> ขอโทษด้วยที่เอลวินทำนี่มันไม่ยุติธรรมเลยอะ เขาทำให้ฉันเป็นบ้าแล้วไม่นานเขาก็จะทำให้คุณเป็นบ้าเหมือนกัน,น,นปัร์ี้เด็เอวินเอลวินฉันเลยอยากจะอ้วกเอลวินอาจจะชิบบ้กเหยุดเล่ยรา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 มากัน คริสต์มาสนี่